มาเบิ่งทางนี้เอากันแล้วพี่น้องเอ้ยปุ่นเงาะป่าเฮ็ดแล้วบาดนี้ทุกคน เงาะป่าเฮ็ดแล้วบาดนี้ ทักทายสบายดี พี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบกับเราคำผงก็ได้มาที่ งานนมัสการวัดพระธาตุกูมื้อนี้พี่น้อง มีบรรยากาศหลายสิ่งหลายอย่างทุกคนในที่แปลกเพิ่นจะได้แห่ปราสาทเพิ่งเข้า เป็นบุญ นมัสการพระธาตุกูสลองพระธาตุกูทุกคน ตอนนี้ไปเบิ่งกันขวบปีเดือนสองเพลงทุกคนแต่ละปีเพิ่นได้จัดงานขึ้นทุกคนทุกปีตอนนี้มาเบิ่งโอ้ มากหน้าลายตาบรรดาพี่น้องมาทำบุญทำทานทุกคน มื้อนี้ก็จะพาทุกคนไปเบิ่งนำกัน เพิ่นสิแห่ปราสาทเพิ่งแล้วทุกคนเลย ทุกคนตอนนี้กำลังเริ่มกะเกียมสิได้แห่ปราสาทเพิ่งทุกคนเลย มาเบิ่งบรรยากาศกะเริ่มทุกคนเกียมกะเกียม เป็นเกวียนทุกคนสิได้แก่แล้วทุกคน ไปเบิ่งกันเลยทุกคน กำลังกำลังทุกคน อ๋อ กำลังแต่งตัวทุกคนเลย แต่งเครื่องทุกคนมาเบิ่งนำกันทุกคน อ๋อตัวทุกคนเลย ก็ถือคัน กำลังกำลังทุกคน เป็นงานนมัสการฉลองพระธาตุกู เป็นเดือนสองเพ็งทุกคนเลย ตอนนี้ก็กะเกียมสิได้แห่เข้าไปวัดบุญแล้วทุกคนตอนนี้อยู่สุขศาลาทางนอกนี่ทุกคนเลยมาเบิ่ง บรรดาพี่ๆน้องๆมาทำบุญทำทานกะเกียมสิได้แห่ ปราสาทเพิงทุกคน ตอนนี้นักแสดงครับกำลังเตรียมสิแห่ปราสา เพิ่งแล้วทุกคนเลย เลยเพราะว่ามันแดดทุกคนเลยก็เลยมา จึงอยู่ห่มก่อนทุกคนอีกบ่โดนจักหน่อยก็สิได้แห่กันแล้วทุกคนเลย อีกบ่นานทุกคนมีแต่ผู้จบๆงามๆทุกคน อุ้มขันหมากเบงก็จะเป็นเครื่องแห่ปราสาทเพิ่งและทุกคนสิได้แห่กันเข้าวัดพู้นแหละทุกคนเลย อ๋อทุกคน อีกบ่โดนทุกคนจักหน่อยก็เพิ่นก็สิได้แห่ ตอนนี้ก็เริ่มแห่แล้วทุกคนเริ่มออกแล้วตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้เปิดพิธีแล้วแล้วตอนนี้ก็ดี โอ้ยพี่น้องเอ้ย จังแม่นคนเอาแท้เอาว่าพี่น้องมาทำบุญทำทาน ฝั่งลาวเด้อทุกคนเด้ออยู่สปปลาวเป็นวัดพระธาตุกู้บ้านสีทอง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตทุกคน เกียมและทางนี้ทุกคนขี่ม้าขี่ม้า โอ้ บ่ได้ใหญ่เด้อทุกคนผู้ขี่ม้านี่มีแต่เกียมสิสตาร์ทแล้วตอนนี้ฮะอันแห่ขบวนในบ่นี่ฮะโอ้ ถือว่าสุดยอดเลยทุกคนทนรอลุ้นนำกันรอเบิ่งทุกคนเลย นี่ก็จะเป็นวัดพระธาตุกูทุกคนเลย โอ้บรรดาแม่ค้าชาวขายก็ได้ขายหลายทุกคนเลยตอนนี้ก็ การแห่ปราสาทเพิ่งก็ใกล้สีฮอดจุดหมายปลายทางแล้วทุกคน ตอนนี้มีแต่เฮา พาทุกคนไปเบิ่งนำกันทุกคน มาแล้วมาแล้วใกล้สีฮอดวัดแล้วทุกคน โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งผู้แค่คน มาทำบุญทำทานพี่น้อง รถไทยซิ่งรถไทยซิ่งโอ้ คัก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 พี่น้องเลย นี่มาเบิ่งมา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 ทุกคนมีมาได้สองโตสามโตโอ้หลายโตเลยทุกคนเลย โอ้ยทุกคนเลย
มานี่คือคือว่าดีดดีดได้ตลอดได้มาเนี่ยนะ เข้าใกล้ถือถือว่าดีดเลย
เออเข้าใกล้ดีเลยแมันบ่โอ้มาสี่โตทุกคนสัญลักษณ์ทุกคนเลย
ดีดเลย
โอ้ โอ้ตัว หลายแท้หลายว่าพี่น้อง กำลังทุกคน ก้าวเข้าสู่วัดเลยทุกคนสวัสดประตูคงโอ้ยมาก็ตื่นพ่อมาทุกคนเลย โอ้ โอ้ตื่นเลยทุกคนเลยโอ้ตาย่านเลยทุกคนเลย มาตื่นคนทุกคน โอ้ยทุกคนเลย โอ้ เชิด มาตื่นมาตื่นทุกคน มันเตะได้มันเตะได้อย่าเข้าใกล้ได้ เออ โอ้ทุกคนพูดพูดพูด มันตื่นเป็นตาย่านทุกคนเลย มาสี่โตทุกคน โอ้ มาเบิ่งบรรยากาศก็แดดเลยนะทุกคนตอนเที่ยงเนี่ย สมบุญพเวททุกคนเลยโอ้ยทุกคน มีแต่คนงามๆทุกคนเลยมาทำบุญทำทานมื้อนี้ ยังบ่สุดพี่น้องโอ้ย จนฮอดวัดยังบ่สุดคนแต่บ่อนแห่มาทุกคน
ทันมันป้าอีกเลย ป้าไปเล่นทันมันดิ
ยังบ่สุดยังบ่สุดโอ้ โอ้ทุกคน ยังบ่สุดยังบ่สุดทุกคนเลยโอ้ยมาทำบุญทำทานนี่เป็นนักแสดงไปได้นี่ได้ โอ้รุ่นอาวุโสทุกคน คุณทางหลังนี่ยังมันอยู่ทุกคน โอ้ขบวนกองอีตุ้มเฮาทุกคนเลย เอาเบิ่งตอนนี้ฮะ
เขาย่างลัดไปพี่เอาย่างลัดไปพี่เอา
โอ้ชาวมะม่วนแต่เด้เนาะ เงาะป่าเงาะป่าทุกคนมาเบิ่งดูนี่มีหยังในหางนี่ทุกคนโอ้ยทุกคนเลย โอ้ โอ้ โอ้ทุกคน เงาะป่าพี่น้อง โอ้ย มีเต่านำหลังทุกคนเลย นี่แค่โอ้จะเป็นมวนนะเพิ่นทุกคนเลยโอ้ย เออสบายดีสบายดีโอ้ย ทางนี้ทางนี้ เอาไปทุกคนบ้านนี่ ไปเวียนเป็นสามหอบทุกคน ถือว่าเวียนสามหอบจังจบทุกคนเลย ภาษาแต่เก่ากันนะ ถือว่าทุกคนตอนนี้ก็ฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็ดี มาเบิ่งการแห่กันยังบ่สุดอยู่ทุกคนเลยโอ้ทุกคนโคอันนี้ก็จะเป็นกองเข้าทุกคนน่าจะเป็นบุญกองเข้าเลยละวะทุกคนมีกองเข้าใหญ่ทุกคนเลยโอ้ผลยังหลังยืดยืดอยู่ทุกคนเพื่อสิหอบบ่แม่นง่ายทุกคนเลยโอ้ตอนนี้ก็ได้ฮอดที่
เดี๋ยวไปตั้งไปเลยไปตั้งไปตั้งเขา
วัดแล้วทุกคน
เพื่อนเพื่อนละการยังไปยังอีกหน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละเรียกมาเลยอ่าไม่เอาเพิ่มไม่เอาอยู่ขี่เกียนแต่จานเลยทำไมยังอย่างพระเจ้าขี่เกียนอ้าบอกเลยเออว่าแต่มีอะไรนะ
ตอนนี้ก็ดี โอ้เข้าบ่ได้แล้วทุกคนเลยเพราะว่าจอมมันสูงทุกคนโอ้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 เอาได้อยู่ได้อยู่
รถไทยมันที่แล้วรถเกียนนะนะ เออ ลบง่ายบ่ เกียร์เราไปเลยเล็กหาเอาเข้าคนเข้ามาเลยเนาะ แค่นี้เกียร์เราไปเลยช้า
คือว่าห้ามเข้าในพุ่นแหล้วทุกคน
เกียร์เราเข้าใกล้ไปเลยเกียร์เข้าใกล้ทางหลังเลย คนเข้ามาแล้วจะถ่ายเนี่ยเออเอาเข้ามาก่อนจอดเป็นระเบียบ แนวลงแล้วเขามาใกล้มาเลย เอาไปเลี้ยงก็จะเราเพียกันมาเลี้ยงถึงพี่มาเลี้ยงถึงพี่ มาบอกคันนักเบงใหญ่พี่จะมากีดจะออกมาเอาขึ้นมาคันนักเบงใหญ่พี่ เอาขึ้นมาพอเอาขึ้นมาหาขึ้นมาคันนักเบงใหญ่ ขึ้นมาคันนักเบงใหญ่
ทุกคนตอนนี้ก็ได้มาฮอดที่ วัดพระธาตุกู้แล้วทุกคนเลย
ทีแรกนะเราเรียก พอกันนำเมืองมาพี่พอกันเมืองมาพี่ได้มาเป็นอาจารย์พี่ได้มาพี่พี่ได้พี่เจ้าพี่ได้
บ้านสีทองเมืองจำพรแขวงสะหวันทุกเขตหน้าเขตทุกคน
การเมืองมาเมืองมดกันนำของเมืองค่ะ
ตอนนี้ก็จะพาทุกคน
มาเบิด
ไปเบิ่งบรรยากาศ
การเจ้านี่การแขก ขอบคุณนามาเบิดอะไรกันเอาเออพี่ด่า
ในวัดทุกคน
คนนั่งได้นะคนนั่งได้
มาเบิ่งเกียนทุกคนบาดนี้
เออยักษ์ตัวนี้มาเองคนที่พ่อกันยักษ์มาคันเอาเองกันยักษ์มา เออยักษ์มามันชนได้รถช้างเออมันถ่ายรูปมันจะงาม เออ ให้คนนั่งได้นะคนนั่งได้ พอมันเออไม่นั่งนั่งสามแถวเลยค่ะ เอาขึ้นมาขึ้นมา วันนี้ยักษ์มายักษ์มา
ถือว่าพิธี แล้วทุกคนก็คือหามลงทุกคนเลย
ไปถึงนะ
กองเขาใหญ่ทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศทางนี้ทุกคนเลย ทุกคน มาเนี่ยก็หลังจากได้แห่แล้วเป็นทีเรียบร้อยก็มามัดเมียนในกกวิกทุกคนผูกเมียนนะโอ้บ่ถึกบ่าวคำพงก็ดีมาผูกเมียนโตหนึ่งนี่สองโตส่วนสองโตจักอยู่ใส่พี่น้องแต่ว่าเด็กน้อยไปใกล้ก้นมันก็เป็นตาย่านทุกคนย่านมันเตะทุกคนเอ้ยพูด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  โอ้ยทุกคน มาเบิ่งทางนี้เอากันแล้วพี่น้องเอ้ยปุ่นเงาะป่าเฮ็ดแล้วบาดนี้ทุกคน เงาะป่าเฮ็ดแล้วบาดนี้ จังแม่นม่วนพี่น้อง อ่อน บัดนี้ทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศทางนี้ก็เป็นบ่อนกราบไหว้บูชาทุกคนเลย นี่ละทุกคน ส่วนเป็นวัดพระธาตุกูทุกคนเลยถือว่าบ่าวคำผงมาครั้งที่สองทุกคนครั้งนี้เป็นครั้งที่สองทุกคน ทุกคนเพราะว่า มาทำบุญทำทานทุกคนก็ได้มากราบมาไหว้สักการะบูชาแล้วทุกคนเลย อ๋อ อ่ะเบิ่งทุกคนตอนนี้ไปรอเบิ่งบรรยากาศข้างนอกทุกคน ว่ามีหยังแน่มื้อนี้ค่ำคืนมื้อนี้เพิ่นสิได้กกงานทุกคน ถือว่าการแห่ปราสาทเพิ่งก็ได้ แล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนแต่ว่ากองอีตุ่มเฮายังบ่ได้ยาบ่ได้เศร้าทุกคนเลย